สวัสดีครับผม พบกับผมอาจารย์โต้งตักศิลานะครับ พบกันที่เช่นเคยอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้วันที่ 21 ตุลา 2565 นะครับ ก็ดาวเด่นประจำวันก็ให้กับ สมาชิก อีกเช่นเคยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมขอ โปรโมท เกี่ยวกับ งาน กฐินนะครับทางตักศิลาร่วมกับวัดพระนะครับก็ วัน อาทิตย์ที่ 23 ตุลา 2565 นะครับที่วัดบ้านพาดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็สามารถ ร่วมทำบุญกับทาง มูลนิธิตักศิลาได้นะครับสามารถโอนเงินมาทางบัญชีของธนาคารกรุงเทพนะที่ขึ้นวิ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับผม ก็ สามารถร่วมบุญกันได้นะครับเป็นเรียกสร้างบุญสร้างกุศลกันครับผม นะครับ แล้วก็ ดาวเด่นที่ผมจะให้ก็อีกเช่นเคยนะครับมีทั้งหมด5ตัวเหมือนกัน นะครับและดาวเด่นก็สามารถจับเอาไป วิ่งลูดนะครับวิ่งหรือลูดกันนะครับหรือจับ2ตัว3ตัวแล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับแล้วก็สามารถนะครับ อยากจะได้เยอะกว่านี้ดูแนวทางเยอะกว่านี้นะครับก็สามารถ แอดไลน์เข้ากลุ่มมาที่ LINE แอดโหราพารวย88นะครับผมก็ในนั้นก็จะมี แผนผัง อาจารย์นะครับได้วางผังตัวเลขไว้ให้นะครับ ก็สถิติ เข้าเกือบทุกวันนะครับในถ้าใครเข้ามาในกลุ่มนะครับก็เห็นแล้วก็จะรู้ว่า ในตัวเลขเนี้ยเราเข้ากันทุกวันนะครับผม ทีนี้เรามาดูตัวเลขของวันที่ 21 กันเลยดีกว่าครับผม ตัวแรกนะครับดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ตอนนี้อยู่ในราศีตุลนะครับเป็น เทสาตีแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานเป็นนิจนะครับแล้วก็เกาะอยู่ในลูกที่1มีดาวศุกร์6เป็นเจ้านวางแล้วยังเป็นวรโคตรนวางด้วยต่อไปครับดาวพุธ4นะครับอยู่ในราศีกันนะครับก็ยังเป็นเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานก็เป็นเกษตรและก็อุดนะครับเกาะอยู่ในลูกที่9มีดาวพุธ4เป็นเจ้านวางและยังเป็นวรโคตรนวางด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับดาวศุกร์6นะครับอยู่ในราศีตุลนะครับ มาตรฐานก็จะฤกษ์ก็เป็นเทศาตีแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานเกษตรนะครับเกาะอยู่ลูกที่1มีดาวศุกร์6ก็เป็นเจ้านวางและยังเป็นวรโคตรนวางเหมือนกันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับดาวราหู8นะครับ ตอนนี้อยู่ในราศีเมษนะครับฤกษ์ก็จะเป็นมหาธนูแห่งฤกษ์นะครับ มาตรฐานเทวีโชคนะครับผมเกาะอยู่ในลูกที่6มีดาวพุธ4เป็นเจ้านวางนะครับตัวสุดท้ายนะครับ ดาวเกต9นะครับตอนนี้อยู่ในราศีธนูครับผมเป็นมหาธนูแห่งฤกษ์นะครับเกาะอยู่ในลูกที่7มีดาวศุกร์6เป็นเจ้านวางนะครับ เพราะตัวเด่นประจำวัน5ตัวแต่ที่ผมชื่นชอบ นั่นก็คือ ดาวศุกร์6แล้วก็ กลับหัวกันก็คือดาวเกต9เพราะกลัวมันจะสลับกลับหัวกันนะครับก็2ตัวนี้สามารถเอาจับไปวิ่งลูดนะครับก็แล้วแต่ท่าน จะชื่นชอบแล้วกันหรือมีตัวใดที่ท่านชื่นชอบอยู่แล้วก็สามารถ จับเอาไปใช้ได้นะครับก็ตัวเลขอย่างที่เคยบอกไว้นะครับของผมเนี่ยส่วนมากจะมาตั้งแต่ 17 นาฬิกายัน 2 ทุ่มนะครับหรือถ้าท่าน ชื่นชอบ ก็จริงๆตัวเลขนี้ใช้ได้ตั้งแต่ทั้งวันนะครับตั้งแต่ เช้านะครับยันค่ำเลยเหมือนกันนะครับแล้วแต่ท่านใดท่านชื่นชอบนะครับ ฮะ แล้วก็ ก่อนอื่นแล้วก็ อะไรเอ่ยขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ทราบข้อมูลข่าวสารกับทางสถาบัน ลืมไปนะครับ ทางมูลที่เรานะครับก็จะมาเปิดการเรียนการสอนนะครับอีกเช่นเคยการเรียนการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นโดยผมสอนเองนะครับผมแล้วก็ เปิดใหม่ก็ศาสตร์ทางด้านลายมือนะครับ ศาสตร์7ตัว9ฐานนะครับไพ่ยิปซีต่างๆไพ่รูน นะครับทักษะมหายุคนะครับโหนทายหนูเลขเด่นเลขเทวดานะครับรายวันเรามีหมดครับในนี้สามารถโทรมาสอบถามเบอร์ตามที่วิ่งที่อยู่ขึ้นที่อยู่ด้านล่างนะครับก็ จับจองที่นั่งนะครับก็ โทรมาก่อนนะครับโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับก็ ของเราก็เปิดครบนะครับถ้าอยากจะมาเรียนหรืออะไรเงี้ยครับผมเอาละฮะวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับวันศุกร์หน้าก็จะมีดาวเด่นประจำวันที่ผมจับให้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ